สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับไม่มีชื่อนะครับอยู่ริมถนนสายพิษณุโลกบึงพระครับดูป้ายหน้าร้านซะก่อนครับแหม่เย้ายวนใจมากครับก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาทแล้วก็ข้าวไข่เจียวครับจานละ10 บาท ขายเฉพาะวันพระนะครับราคานี้ ถ้าหากว่าเป็นวันอื่นราคาปกติครับจานละ20 บาทชามละ20 บาท ดูนะครับ ชามละ5 บาทนั้นไม่ใช่น้อยๆครับเต็มพิกัดเหมือนกับปกติทุกอย่าง ถามว่าทำไมขายราคานี้ครับคำตอบก็คือเจ้าของทั้งสามีภรรยาครับเป็นคนธรรมะธรรมโมครับวันพระทีไรก็ต้องเข้าวัดทุกครั้งไป มันนึกดูว่าเดือนหนึ่งมีวันพระอย่างน้อยก็4 วันขาดรายได้ครับแฟนก๋วยเตี๋ยวก็ขาดที่รับประทาน เลยตัดสินใจครับ ได้บุญเหมือนกันก็คือขายก๋วยเตี๋ยวในวันพระราคาถูกครับ วันพระแทนที่จะขาย20 บาทเหมือนวันปกติขายแค่5 บาทได้บุญเหมือนกันและดูนะครับ ผู้คนนั้นมาอุดหนุนมากมายฟังเจ้าของก็ได้นะครับคุณธิติพงษ์ชาญทรัพย์เพิ่มพูนทวีบอกว่า 5 บาทกับ 20 บาทนั้นปริมาณเท่ากันแน่นอน
บาทเอาของไม่ดีมาให้กิน หลายๆคนลูกค้า10 บาทแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาทอัตราเท่ากับ20 บาท ไม่ใช่ว่า5 บาทแล้วเอาเหลือแค่นิดเดียวไม่ของทุกอย่างไม่ได้ลดเลยเดี๋ยวลองดูได้
ต่อไปที่จังหวัดเลยนะครับไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลยครับไปชมพิธีไหว้ครูของนักศึกษารุ่นใหม่นะครับดูนะครับพานพุ่มนั้นไม่ใช่หญ้าแพรกดอกมะเขือเหมือนสมัยโบราณเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วครับเดี๋ยวนี้ครับมีทั้งไลน์ทั้ง Facebook และงานชิ้นนี้ครับเป็นรูปพญานาคครับ ดูไกลๆก็เหมือนดอกไม้ใบไม้แต่ดูใกล้ๆไม่ใช่ครับ ทุกส่วนสัตว์บนพานนี้ครับ ทำด้วยลอตเตอรี่ทั้งสิ้นครับสลากกินแบ่งรัฐบาล เห็นปุ๊บก็ทราบปั๊บว่าเป็นสลากที่ไม่ถูกทั้งนั้นแหละครับไม่ทราบว่าของใครบ้างครับ เนี่ยครับ ยกมาไหว้ครู และส่งท้ายไปที่สกลนครนะครับตำรวจที่นั่นครับฝึกยุทธวิธีจับคนร้ายโชว์ผบ.จังหวัดครับ เนี่ยครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครพลตำรวจตรีพลศักดิ์บรรจงสิริเดินตรวจแถวก่อนครับหลังจากนั้นครับโชว์เจ้านายเลยว่าการฝึกจับผู้ร้ายนั้นต้องอย่างนี้ครับท่านดูครับ จับเพื่อสวมกุญแจมือแต่ปรากฏว่า พลตำรวจคนนี้ครับหน้าตาเครียดมากถามว่าเกิดจากอะไร คำตอบก็คือ ย้อนหลังกลับไปเมื่อสัก 2-3 นาทีที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ เป็นผู้ร้ายนะครับให้เพื่อนจับปรากฏว่ากางเกงคับไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับเป้าขาดครับ โป๊จริงๆครับเพียงแต่ว่าไม่เปลือยเท่านั้นเอง โอ้โหดูครับเจ้านายก็ยืนมองอยู่หยุดก็ไม่ได้ครับจะให้ทำยังไงครับ ภาษาฝรั่งบอกว่า the show must go on ก็คือต้องว่ากันต่อไปจนจบครับ ฝึกคราวหน้าเลือกกางเกงเป้าที่มันไม่เปื่อยมาก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีครับ
Toyota Full Hybrid ฉลองยอดขาย 5 ล้านคันทั่วโลก เชิญร่วมกิจกรรมในงาน Hybrid 5 Million Celebration ลุ้นรับส่วนลด 500,000 บาท 2 รางวัล และ iPad mini 27 และ 28 กรกฎาคมนี้ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว และโชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ
เลือกชีวิตดีๆ กับ 6 โครงการดีๆ ที่ดีคอนโด เริ่มต้นเพียง 1,250,000 บาท Pre-sale 3 สิงหาคมนี้ที่ดีแกลเลอรี่สุขุมวิท 77